อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่เจอกันนานก่อนนะเอ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ออน BNK48 ค่ะ โพสปะเอะอะโพสปุ๊บ <laughs> อินเสิร์ตนี้ได้ ตอนนี้ก็กินลมชมวิวแถวๆนี้นะคะ ตอนแดดใกล้เที่ยง สิ่งแรกที่ทำอ๋อสวัสดีค่ะ <laughs> สิ่งแรกที่หนูทำตอนตื่นนอนใช่ไหมคะ เอาง่ายๆ หนูเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็น นั่นก็คือ <laughs> เปิดโทรศัพท์ค่ะ ก็คือตอนตื่นนอนหนูจะแตะมือถือและดูนาฬิกาในมือถือค่ะ แบบเคาะอะแบบตื่นมาตึ้ง แล้วหนูก็เคาะตึ้งๆ ให้ดูว่ากี่โมงแล้ว แล้วหนูก็จะต้อง remind ว่า เอ๊ะ วันนี้มีงานอะไรไหมนะสามสิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนออกจากบ้าน หนึ่ง คอนแทคเลนส์ค่ะ สอง มือถือ สาม เอาจริงกระเป๋าตังค์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพก ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะต้องตอบกระเป๋าตังค์ใช่ไหม เออ เป็นอีกแบบนึงคือน้ำตาเทียมค่ะ อุ้ยรู้ได้เหรอว่าหนูเป็น extrovert คนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวหนูอธิบายนะคะ introvert อ่ะ introvert อย่างนี้ extrovert อย่างนี้ introvert คือสามารถใช้ชีวิตกับตัวเองได้ แล้วก็ได้รับพลังงาน เขาเรียกว่าไงอะเวลาอยู่เวลาอยู่ตัวคนเดียวเลยค่ะแบบสามารถรับพลังงานได้จากการอยู่คนเดียว ส่วน extrovert ก็จะแบบรับพลังงานจากหมู่มวลรอบข้างอะไรเงี้ยมาเป็นพลังงานให้เรา ambivert คือตรงกลาง หนูคิดว่าตัวเองน่าจะเป็น ambivert เพราะว่าหนูเชื่อว่าไม่มีมันไม่น่าจะมีใครที่เป็นแบบ extrovert ไปตลอดหรือ introvert ไปตลอดมันแล้วแต่แบบ situation นั้นในสถานการณ์นั้นๆนี้ค่ะ แต่ว่าถ้า character หนูคิดว่าคนอื่นน่าจะคิดว่าหนูเป็น extrovert ค่ะ <laughs> ก็แบบสมมติ acting ว่า เอาเฮ้ยเอ้ยเป็นไงบ้างกอดกอดกอดอะไรอย่างนี้ หนูเป็นคนขี้อายตอนเด็ก อันนี้พูดจริงๆ เป็นคนขี้อายค่ะ พอเหมือนแบบพอโตมามันเหมือนเก็บกดป้าเลยแบบเอ๊ะเป็นคนเลยดูไม่อายอะไรเงี้ยอ่า ขอคิดก่อน อ่า เนื่องจากว่าหนูได้ถ่ายซีรีส์ Red Fire Ghost ใช่ไหมซึ่งหนูเป็นน้องผี ขอบอกตรงนี้นะคะว่า หนูก็เคยมีประสบประสบการณ์เห็นผีค่ะ หนูก็คือเห็นแวบๆมาเรื่อยๆ จนช่วงประมาณมสี่มห้าค่ะ หนูก็นอนอยู่ อันนี้หนูเชื่อว่าหนูไม่เคยเล่าให้ใครฟังแน่นอน แต่คนรอบตัวน่าจะเคย แต่ไม่เคยออกสื่อ ก็คือหนูนอนอยู่แล้วทุกตีสี่ห้าสิบสองค่ะ คืนแรกเป็นวันจันทร์ ก็คือหนูอะรู้สึกได้ว่ามีคนมาทาบ มาท่าแบบนอนทับไปเลยตึง แล้วก็บอกอย่าดิ้นนะ ความรู้สึกแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็เป็นเสียงเหมือนมาม้าค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ มันไม่สามารถแบ่งได้ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ก็คือนอนทับ หนูก็แบบดิ้นไม่ได้ มันเหมือนแบบโดนผีอำอะค่ะ แบบ ตึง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 อะไรเงี้ย แล้วหนูก็ช็อก แล้วคือแล้วทุกคืนอะเป็นอย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์ จนหนูไม่ไหว คืนวันศุกร์ ต้องไฟกันสักทีแล้ว คือหนูไม่ไหวจริงๆ คือจะไม่ให้หนู หนูไฟจริงๆ หนูหนูเป็นแบบหนูไม่ไหวแล้ว หนูแบบมาช่วงใกล้ตีสี่ห้าสิบสองอ่ะ หนูตื่นมาเว้ย แล้วหนูอ่ะก็นั่งเปิดวันพีแล้วนั่งอ่านเลย <laughs> นั่งอ่านตึงตึงตึงจนเลยแบบอ่ะตีสองอ่ะสองมาดิ มาดิ แบบไม่ไหวแล้ว คือมามา จนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ฝากติดตามออน search ได้เลยทาง Instagram Facebook นะคะคำว่า on BNK สี่สิบแปด ค่ะ ก็ O R N B N K สี่สิบแปด B N K สี่แปด นั่นเองนะคะ ไปก่อนนะคะคุณค่ะ เดี๋ยวไปพักแหละ บ๊ายบาย